กินขนมหวานพลังงานสูงแทนข้าวหลักได้จริงหรือ เดี๋ยวนี้เวลาเดินไปตามห้างใหญ่ๆ จะเห็นร้านขนมหวานหน้าตาน่ากินเปิดขายมากมาย โดยเฉพาะขนมอบขนมปังสูตรดังจากต่างประเทศเช่น Honey Toast เครปเค้ก ชูครีม มาการง เป็นต้น หลายคนอาจหวั่นใจเพราะแอบกลัวว่าอุดมไปด้วยพลังงาน น้ำตาล ไขมัน ถ้ามีมากไปจะมีผลต่อสุขภาพ ทั้งความอ้วน เบาหวาน หัวใจ ความดัน นิตยสารฉลาดซื้อของมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคได้สุ่มทดสอบบรรดาขนมหวานยอดนิยมหลายเจ้าพบว่า ส่วนใหญ่มีปริมาณพลังงาน น้ำตาล ไขมัน ค่อนข้างสูง อาทิ เมนูที่เสิร์ฟมาเป็นจานจำพวกขนมปังโทสต์พร้อมไอศกรีม แพนเค้กหรือเครปเค้กพร้อมไอศกรีม จะให้พลังงานสูง หกร้อยถึงแปดร้อย แคลอรี่ สูงกว่าการทานข้าวมื้อหลักหนึ่งจาน เช่น ข้าวราดผัดกะเพราไก่ ก๋วยเตี๋ยวหมูจะให้พลังงานอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย แคลอรี่ ส่วนใครที่คิดว่าไหนๆค่าพลังงานก็สูงแบบนี้แล้ว กินแทนข้าวไปเลยแล้วกัน ซึ่งไม่ดีแน่นอน เพราะขนมเหล่านี้ส่วนใหญ่ทำจากแป้ง น้ำตาล ครีม ยังขาดสารอาหารสำคัญอีกมากที่ร่างกายต้องการ ทำให้เสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพ พลังงานถือเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างมากต่อร่างกาย การทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย ล้วนต้องอาศัยพลังงานที่ได้จากการกินอาหารและบางส่วนที่ร่างกายสะสมไว้ ซึ่งปริมาณแคลอรี่ของพลังงานจากการกินอาหารที่เหมาะสมต่อร่างกายในหนึ่งวันคือ หนึ่งพันหกร้อยถึงสองพัน กิโลแคลอรี่ แต่ละมื้อที่เราทานจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย กิโลแคลอรี่ รวมสามมื้อก็ถือว่าเหมาะสมกับที่ร่างกายต้องการ แต่สาเหตุที่หลายคนน้ำหนักเพิ่มหรือมีรูปร่างอ้วนจากการกิน ส่วนใหญ่เป็นเพราะอาหารที่เพิ่มจากสามมื้อหลัก พวกขนมหวาน น้ำหวาน น้ำอัดลม กาแฟเย็น เพราะให้พลังงานสูงพอๆกับอาหารจานหลัก หากต้องการศึกษาข้อมูลด้านอื่นเพิ่มเติม สามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้ หรือกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ เมื่อท่านชมใน YouTube